เพราะว่าถ้ากระแสสังคมกับโซเชียลตอนนี้ค่ะแน่นอนมันมีความหอมหวานมากับทีมอะไรอย่างเงี้ยทางเนี้ยโค้ชมองกับแผนอนาคตตัวเองยังไงต่อด้วยแล้วก็ถ้ามันมีการจีบโค้ชไปที่สโมสรอื่นอะไรอย่างเงี้ยโค้ชตอบรับยังไงหรือว่าคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้าง กับตัวน้องๆด้วย
ก็ตอนนี้นะ ที่กรมพละศึกษาเนี่ย ได้นั่งมีโอกาสได้นั่งคุยกับท่านอธิบดี ท่านก็เลยบอกว่าก็แต่งตั้งอาจารย์ตะโกนเป็นที่ปรึกษาเหมือนกัน จะเอาอาจารย์ตะโกนเป็นที่ปรึกษาแล้วก็วางแผนเรื่องกีฬาระดับเยาวชนตั้งแต่รุ่นเล็กๆไปจนถึงรุ่นใหญ่เราก็บอกได้แต่จะเอาผมออกจากหมอนทองไม่ได้ เพราะ เราตั้งเป้าหมายตัวเองแล้วว่าสิ่งแรกเลยที่เขียนไว้หน้าผากตัวเองเลยคือ คนจนต้องมาก่อน คือเราไม่ได้ไปในเชิงธุรกิจไม่ได้คิดว่าไปที่นั่นเราจะได้เงินเท่านั้นมาที่นี่เราจะได้เงินเท่านี้ไม่ นะคุยกับมาดามแป้ง มาดามแป้งก็พูดมาตรงๆเลยว่า อาจารย์เป็นคนแรกที่ไม่เคยพูดถึงเรื่องเงิน ก็ผมบอกจะผมเอาไปทำอะไรผมเป็นข้าราชการบำนาญ นะอย่างน้อยผมก็มีเงินเดือนแล้ว 50,000 ถามว่าผมก็จำเป็นแต่ผมอยากทดลองเด็กที่อยู่กับผมเนี่ย เพราะผมเคยอยู่โรงเรียนใหญ่ๆมาแล้วเนี่ยอยู่ราชวินิตบางแก้วอยู่สุรศักดิ์มนตรีมาเนี่ยผมมีอุปกรณ์พร้อมทุกอย่างผมทำประสบความสำเร็จได้แต่เวลาผมมาอยู่โรงเรียนเล็กๆไม่มีนะถ้านักกีฬาสไตล์นะออกจากโรงเรียนเนี่ยแสดงว่าโรงเรียนยุบเลยนะ คือเด็กมันจะไม่มีอยู่แล้วมันจะหมดอยู่แล้ว มันก็มีปัญหาตรงนี้แหละ นะยิ่งของเราเนี่ยมีทางหลักศาสนาเข้ามาด้วยบางเดือน ไม่เป็นเรียนรอมฎอนเนี่ย ถือบวชเนี่ยมันก็จะมีปัญหามีกระทบกับนักกีฬาเหมือนกัน
คือหมายถึงว่าโค้ชจะรับตำแหน่งแต่ว่าจะยังอยู่ที่นี่ด้วยถูกไหมคะหนูเข้าใจ
คือข้อแม้เลยใครจะตะโกนไปไหนก็แล้วแต่แต่ต้องแกะจากตรงนี้ไม่ได้เพราะผมยังทำภารกิจผมไม่เสร็จ นะครับไม่แน่นะอาจจะเชิญสื่อมวลชนไปว่าตอนนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ไม่บอกว่าใครนะครับให้ผมไปดูแลฟุตบอล14จังหวัดภาคใต้ โดยสร้างเมืองหลวงของฟุตบอลอยู่ที่นครศรีธรรมราช ต่อไปนี้ฟุตบอลภาคใต้นะ14จังหวัดไม่ต้องขึ้นมาข้างบน ให้อยู่ที่นั่นเป็นศูนย์ฟุตบอลภาคใต้เลย เหมือนทีมชาติเล็กๆสักทีมหนึ่งอ่ะเด็กเขาจะได้มีโอกาส นะครับเด็กท้องไร่ท้องนาตามสวนนะเขาจะได้ไม่ต้องขึ้นมาแล้วก็อยู่ตรงนครศรีเลยมีคนดูแลอะไรต่ออะไรเสร็จก็ถือว่าเป็นเรื่องดีภาคเหนือก็น่าสร้าง ภาคกลางก็ลองสร้างนะถ้าประเทศไทยมีทั้ง4ศูนย์เนี่ยดีๆนะครับถามว่าเราไปแข่งกับบรูไนมาเลเซีย เราจำเป็นไหมต้องเอาชุดผ้าชุดใหญ่ไปไม่อะเอาชุดเนี้ย South East Thailand เนี่ยเอาภาคใต้ลงไปเล่นดูที่เป็นไงบ้างตัวไหนดีเราก็เก็บไว้ นะถึงปีหนึ่งก็มาเล่นให้กับสื่อมวลชนดูว่าท่านชอบใครชอบตัวไหนส่วนหน้าเป็นยังไงตัวนี้ นะ ภาคใต้ อาจจะบอกชอบสไตล์บราซิลก็ลองส่งโค้ชไปอบรมที่บราซิลดูบ้าง นะภาคเหนืออาจจะชอบ สไตล์อังกฤษก็ส่งไปอบรมเลยแล้วคุณก็ลองมาสร้างแต่ละศูนย์เนี่ย4แบบและให้ประชาชนเป็นคนเลือกว่า คุณชอบแบบไหน ไอ้แบบไหนที่สอนดีก็ว่าไปตามนั้น ครับ
อะไรคือ
อย่างตัวของน้องเองเนี่ยคิดว่าจะมีแมวมองหรือว่าสโมสรอื่นๆมาดึงตัวไปบ้างไหมครับกลัวไหม
คือตอนแข่งขันเนี่ยแมตช์3แมตช์เนี่ยมันก็มีแมวมอง ตัวนี้กลายเป็นแมวเมินละ คือ เห็นสภาพการเล่นแล้วมันยังไม่ใช่อ่ะผมเองผมก็ไม่พูดแล้วนะถ้าคืนพูดไปก็เสียงแอบรู้ว่าไม่ใช่ละ คนนี้ไม่ใช่ละคนนี้ต้องออกจุดตรงนี้ละคนนี้ไม่ใช่ละถ้าเป็นนักกีฬาจริงเขาจะต้องมีอะไรที่แก้ปัญหาด้วยตัวเขาเองโดยเฉพาะตำแหน่งศูนย์หน้าไม่ใช่ทะเลอะทะล่ายืนปักหลัก นะผมสร้างธีรศักดิ์เผยพิมายมาเนี่ยบอกกันตรงๆเลยว่าธีรศักดิ์เป็นนักฟุตบอลที่ฉลาด ธีรศักดิ์ ไม่เสียเปรียบกองหลังอ่ะเขาจะทำทุกวิถีทางที่จะเอาบอล แต่พอมาหมอนทองปุ๊บ มันก็มีบางจังหวะที่ฉลาดบางจังหวะก็โง่เหมือนกัน ไม่รู้จะไปยังไงก็จะได้อยู่ตรงนี้แหละนี่สำคัญมากเลยครับ